เอาแบบนี้ก็คือปลาแห้งที่เฮาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ อันนี้สุดที่สองเลยค่ะเด้อ เจาะจากเมื่อวานนี้ เฮ็ดอีกค่ะ มื้อนี้ได้ปลามาอีก ไก่รมควันเหมือนเดิมค่ะ มาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือตัวของเมื่อวานนี้ อันนี้เตรียมที่จะแพ็คใส่ถุงเก็บไว้กินค่ะ หน้าตาของเพิ่นก็จะออกนี่ มันจะแตกต่างจากที่เราตากแดดนะคะ เนื้อรมควันมันจะเป็นเนื้อสีแดงๆ หอมค่ะ หอมควันไม้ ที่เราเฮ็ดไว้เมื่อวานนี้ แดดเดียวค่ะ แห้ง กินได้เลยนะคะ ไม่ต้องย่างก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันสุกแล้ว มันโดนความร้อนนี่ค่ะ สุกแล้วกินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากเลยค่ะ ทำไว้เยอะๆ หิวตอนไหนก็ออกมากินแซ่บมากจ้า